ส่งใจ ให้ชาวไทยทุกคน ที่ต้องผจญ เผชิญกับภัยสงคราม ศัตรูหน้าไหน ทหารไทยไม่เคยหวั่นคราม ปกป้องแผ่นดินสยามใครมาลุกรานต้องได้ เจอดี บรรพบุรุษ ของเราอยู่มานมนาน ร่วมกันสืบสานปกปานป้องเมืองไทยนี้ จนชั่วลูกหลาน ร่มเย็นมาหลายร้อยปี สายเลือดไทยนั้นพร้อมยอมพลี ปกป้องอธิปไตย ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ยังคงยืนหยัด เป็นหนึ่งคู่พื้นดินไทย ยามศึกเราโลกยามสงบกลมเกลียวกันไว้ เอื้อเฟื้อและมีน้ำใจสยามเมืองยิ้มที่โลกกล่าวกัน ขอให้มีชัยเถิดไทยทุกคน และจงผ่านพ้น อุปสรรคที่มาลุมลัน ขอให้สุขี เหมือนที่เคยมีก่อนนั้น เดี่ยวใจซึ่งกันและกันในสายสัมพันธ์ เราชาติเชื้อไทย